มาเด้อพี่น้องไอ้ก่อน ก็มีน้ำไปท็อปเด้อไอ้ก่อนไหม <laughs> เสียบลีนี่ไอ้ก่อนไหม มันก็ล้นเนี่ยเอานี่ ตักเอา ตักกิน หาเพื่อเดี๋ยวนี้หรอ ฮะ เอานี่ตักกินนี่เฮ็ดคือไอเฮ็ดคือเมื่อกี้เนี่ยเอาหยิบกิน ปอมใส่มือเลยมัน ปอ ใช่ป่ะ บ่ว่านะ โอ้ย กิน อือฮึอือฮึ โอ้เชฟเชฟเชฟ เก่ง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  แต่ห้างไม่เอาไม่ถูกมาอย่างนี้คือมีอันนั้น ไม่วันไม่ถูก บ่เฮ็ดอันนี้มันสิบาดมือเอาตัวนี้ กินบัดนี้ เฮ็ดจับเจอมันเฮาตาได้ฮะ กินจับเจอลูกกินจับเจอ แต่ห้างไม่เอาไม่ถูกมาอย่างนี้คือมีอันนั้น ไม่วันไม่ถูก